ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นแม่ แม่ระนาดผ้าไหมไทยเนาะโอ๊ยอันนี้ก็งามคือกันพ่อแม่พี่น้อง เออ อันนี้เสื้อสูทเสื้อสูทเสื้อสูทอุ๊ยงาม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 เออ เสื้อสูทเป็นหมวกเป็นหยัง อืม เสื้อสูทเป็นหมวกเป็นหยังเอ๊ยนี่ก็หมวก หมวกหมวกหมวก หมวกงามแท้นี่ นี่ หมวกงาม อืม นี่ หมวกก็งามพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเออบ่รู้ว่าใบเท่าใดอันเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง อืม อันนี้กางเกงผ้าฝ้าย โอ้ย นี่กางเกงผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้าย นิ่มคือสิฟอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่
ถามได้ค่ะ ถามได้
โอ๊ยสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
เอาเลยค่ะ ถ่ายรูด
ค่ะ งามแท้
ถ้าถ้าซื้อไปเป็นตัวอย่างแห่งที่ดีได้
ว้า ยโตเท่าใดนี่
สองร้อยห้าสิบ
เออ
ลดราคาพิเศษ
โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ อันนี้ผ้าอันขาวม้า ฮะ
ผ้ามักคนผ้าฝ้ายมักคน
เออๆๆแม่นๆๆเพราะว่ามันนิ่มผ้าฝ้ายหมักโคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่
พิพิกัดอยู่ไสนี่พิกัดอยู่วาปีปทุมเนาะเออหนูถ่ายแล้ว อืมหนูสิเอาไปลงให้นี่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 พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อนี่อำเภอวาปีปทุมเด้อเบอร์โทรนี่ล่ะ ผู้ใดเห็นผู้ใดมักจั่งใดก็มาเลยพ่อแม่พี่น้อง อืออันนี้เพิ่นสิออกแนวสไตล์ อัน นี่นี่เป็นเสื้อสูทเสื้อนั่นอุ๊ยงามงามอันนี้ผ้าฝ้ายเนาะค่ะ คุณพี่เนาะ
จ้า
เป็นโอท็อปเด้อโอท็อปโอท็อปโอท็อปงานโอท็อปงาน handmade พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง มาเมืองมาเมืองมาเมืองได้เลยเด้อค่ะ มาเมืองได้เลยพ่อแม่พี่น้อง งาน handmade ค่ะ งาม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 สวยสวยงามงามๆได้เลยพ่อแม่พี่น้องอุ๊ยอันนี้เป็นเสื้อกั๊กโอ้งาม เสื้อกั๊กโอ้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาท อันนี้ โอ้ย งามงามพ่อแม่พี่น้องอือสวยงาม สวยงาม โอ้ งามหลาย งามหลายเออมาเมืองมาเลือกมาหาได้เด้อผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ห้องแอร์เนี่ยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ห้องแอร์ก็สิมีเสื้อสูทให้พร้อม มีเสื้อสูทใส่ใส่อันข้างนอกอุ๊ยสวยๆงามๆค่ะ นี่เก๋ไก๋สไลเดอร์จ้ะมาเมืองมาเลือกมาหาได้เลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พันหกร้อยห้าสิบเนาะอันนี้เสื้อสูทเออ สวยงามสวยงามเสื้อสูทพ่อแม่พี่น้องค่ะ จ้ะ อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นสไตล์หยังคุณพี่ เสื้อนี่ พระราชทานแต่ เออ อันนี้ อันนี้อันสิเป็นทรงพระราชทานเนาะพ่อแม่พี่น้อง สวยงาม สวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายเออมีตีนพร้อม ตีน ตีนคือจั่งทางเหนือละพ่อแม่พี่น้อง งาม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 พ่อแม่พี่น้อง สวยงาม สวยงาม มาเมืองมาเลือกมาหาได้เด้อค่ะ หมวกใบเท่าใดคุณพี่ร้อยห้าสิบอืม หมวก หมวกก็ร้อยห้าสิบเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเมืองมาเลือกมาหากันได้ค่ะ หมวกเพิ่นก็งามเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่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 พ่อแม่พี่น้อง หมวก หมวกก็งาม หมวกก็งาม อืม หมวกก็งาม มีแต่แนวงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวงามๆเพี้ยพี่เมืองหุ่นเพิ่นใส่เพี้ยงาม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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจ้ะมาเมืองมาหาได้เด้อค่ะ นี่คืองานอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอันสารคามจ้ะอ่อนซ้อนสารคามเด้อมีฮอดวันอาทิตย์เด้อพ่อแม่พี่น้องมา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 เมืองมาหา มาซื้อมานั่นกันได้จ้า คลิปนี้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง